แล้ว
อืม
เจ็ดขยันนี่เหรอ
ยังมาออกมาตั้ง6-7งวดแล้วเนาะ
ฮะ
เจ็ดขยันนี่เหรอ
เรียกเจ็ดแม่
เอาโทรศัพท์
อืม
แม่เจ็ดปีนี้แต่ยังว่าต้องเข้มมา ทุกแต่เก่าก็มีแต่มาแค่3งวดเดียว
<laughs>
นี่มันหา6งวด7งวดแล้วเนาะ
โอ้ สูตรของปู่ว่าสูตรอัน24งวดบ่พลาด จักงวดแล้วเนาะเข้าสู่งวดได้เหรอปู่
ว่าผิดดอกนั่นว่าผิดเล่นได้เลยแต่ว่าหาว่าถ้าเฮาหาหลักหน่วยหลักสิบมาหลักสิบได้หลักหน่วยได้ก็ถือว่าถือเลยนั่น
เออ อืม อันเลข4ตัวของปู่น่ะ
เลขที่ตัวนั่นล่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
งวดบางก่อนจะได้เขาคักเขาแน่แต่ปู
เขา
อืม
บางหากับมาเบิดทั้งสองตัวเด้
อืม
เนาะสังเกตบางเด้องวดนี้ก็เอาหมู่นั่นมาใส่กันหมู่ที่ตัวมัน
หมู
อืม
มีอย่างนี้
ซีโตหมูตัวไหนล่ะหมูซีโต
หมู่นั่นแหละหมู่แผ่นเป็นกระดาษแผ่นนั่นน่ะ
อืม
แผ่นอยู่ใส่น้อนี่เนาะ
นั่นแหละบ่เคยผิด
สูตร
โอ
ให้ผู้ให้ญ่ไว้เลยเด้ให้มัน
ครับ
มีอยู่
อะไรเบิ่ง
สูตร4ตัวนั่นบ่เคยพลาดจักเทื่อ
บ่พลาดหรอก
อืม
บ่พลาดกับ24งวดสิผิดอยู่งวดนึงว่ะ
อืม
24 ครั้ง
24งวดน่ะ
24 งวด
ปีนึงก็มี24งวดน่ะ
ครับพิษประมาณ
มัน 12เดือนได้เดือนละ 2เทียมก็24เนาะ
ครับ ครับ1 ปี 24 งวดผิดเท่า
อืม
มันผิดเทียเดียวอ่ะ
ไหร่ก็ครับผิดจักเทีย ผิดทีเดียว
ผิดงวดเดียว
สาเหตุการผิดนี่ผิดแบบลักษณะแบบใดที่ปู
จักเขาบ่ฮู้นะมันกันแต่ว่าแสดงว่ามันชั่วแท้เลขสี่ตัวมาทุกงวดเลย
มาจะได้บุสูตรเนาะ
มันเฮ็ดจังได๋แต่ว่า
24งวด
เบิ่งเลยงวดวังนึงก็เขาบ่เว้นแต่งวดดอก หมู่ที่ตัวแต่งวดนี้มันจับไว้ข้างล่างมีเลข17เห็นบ่มึงเด้อ
ส่วนมาก ฮะ
ครับงวดหันก็มีปู
มี อยู่เห็นอยู่ครับ
ครับ 17
ครับ
มี
ตรงๆเลยแหละ
17
ครับ17ตรงๆเลย
มันบอกว่าล่างบนได้แต่ว่าอย่าไปเอาแค่ที่ตัวล่ะ
ตามสูตร
เอาแค่สี่ตัวมาจับคู่เอา
ที่ตัวมันจะมา100%นะอันนี้ก็มา
ล่างเนี่ยปูอยู่ในสูตรน่ะล่างเนี่ย
อันนี้เลขเป็นเลข
อันนี้หมายถึงว่าเลขสี่ตัวมันบ่ครับนี่
17 มันนะ
ที่ตัวนี่ต้องมา100%กันเนี่ย
นี่อย่างนี้
อันนี้มีหามีเจ็ดมีหนึ่งมีสาม
57 57 13อืม
5713
ในเลขกายหาเก้ากับ73มันแต่มันมาอีกเจ็ด
อืม
โอ้เจ็ดขยันอีกแล้ว
ปูเราเรียนให้
แสดงว่างวดนี้เจ็ดสิมาอีกติปู
59
จักมันกลัวถูกมันก็มีมากกันเนี่ย
มาตามสูตรนะปูเนาะ
อืม
มางวดนี้เพราะว่าเจ็ดนี่
5
เจ็ดเนี่ย
มา
1 3
ก็ดีคัก
มา
มาสูงวดเนี่ย
คักเติบขยันเติบอยู่
โอ้ขยันเดียวมันจะเก้าก็มีสูงสุดก็ไม่3งวดกันเดียว
มาทั้งปี
ครับ
3งวดเนี่ยมันหา7งวดแล้ว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
7นี่ โอ้7ขยันจริงๆ
เจ็ดงวด
แต่ ปูมั่นใจบ่ครับว่างวดนี้7น่าจะติดอยู่
แต่มันกาให้ก็ว่ามันมั่นใจอยู่แล้วมัน
มั่นใจว่า7น่าสิมีติดอยู่
เพราะว่ามันมีตามสูตรนะ
นี่วงกลม
อืม
ครับผมนะครับ แสดงว่า7นี่ก็ยังคิดว่าน่าสิยังเดินดีตลอดอยู่เนาะกะบ่ปาบ่ถิ่มนะปูเนาะสำหรับเลข7เนาะเป็นแนวทางในการไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวนะ มัน
นะครับผม
ไปเบิ่งที่ตัวประกอบน้ำเด้อ
สี่ตัวนี่ประกอบ
ที่ตัวประกอบมัน
5713 สี่ตัวน่ะ
หา7 13 ก็
5713 ใช่ครับผม
เบิ่งประกอบ
ตัวที่ตัวน่ะมัน อันนี้ก็ที่ตัวกัน อันนี้สูตรประจำวันตรงนี้
อันนี้ตัวได้สูตรประจำวันปูตัวนี้บ่
ตัวนี้แหละหมูหาทั้งที่ตัวนี่แหละประจำวันวันพฤหัสเด้ วันพฤหัส
เอาตัวไหนให้มาจับเอาตัวนี้ที่ให้มาจับ
มาจับวันพฤหัสนี่
571
เป็นหลักเป็นเลขหลักเป็นหลัก
วันอาทิตย์หนึ่งวันอาทิตย์หนึ่ง วันจันทร์สองอังคารสามนะตาม
5713นี่เป็นเลขหลักเด้อ
ขีดเส้นกลางให้หนะครับ
ประจำวันมันจะออกวัน
มันเป็น
บ่าวอีสาน
พฤหัส
เลขหลักเด้อ
มาเนี่ย
ตัวไหนตัว
ว่าขีดเส้นกลางชื่อนะครับขีดขีดนะครับ
เนี่ย
บ่ไม่ครับขีดลบขีดลบลบให้ลบให้
โอ้
ขีด
ครับปูแล้วไม่ได้ลบเดี๋ยวเขาจะ
มันจะเป็นเลข
เดี๋ยว FC จะเข้าใจว่า5713
อืม อืม
นั่นว่านี่เป็นเลขเด่นที่แบบนี้มันจะเป็นเลขเด่น
ครับ ครับ
อันเขา
ถ้า
แต่นี่มันบอกว่า57กับ13ว่าเพื่อนนะถูกต้องแล้วเจ้าบ้าน
ครับผมเห็นถ้าต้องเฮ็ดฉีดไว้เนาะปูเนาะเดี๋ยว FC เพิ่นสิเข้าใจแบบนั้น
เห็นที่จะก็จะว่าเลขเด่น
เด็กเรียน
ถ้าวิ่งนี่มักตัวใด
เลขวิ่งงวดนี่ เอาหากับสามเด้อ
อ่ะวงกลมเลยหากับ3ครับบ่าวอีสานที่แจ้ง
หากับสามเดี๋ยวเขียนไม่เลย
เลขวิ่ง
อืม
วิ่ง
หากับสาม
กับ3โอ้งามครับมาถือทางแล้วพี่น้องครับผมมาถือทางแล้ว
เอา
ผมก็สิไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาอยู่แล้วครับผมสำหรับชุดนี้ งวดวันหนึ่งกับหมานน้ำแน่อยู่แต่หมานบ่หลาย
เอาถูกดีไป
พอได้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับ FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับผมที่รับชมอยู่นะครับผมนะครับ
ที่ได้ไว้ให้60ออก61เนาะ
อืม
ไอ้ที่7มันจะไก่เนี่ยมันออก17ก็ถืออยู่เนาะ
ครับผมมันก็ยังมาในแนวทางอยู่
มาแนวทางอยู่
ครับแต่งวดว่าหนึ่งนี่ก็จังๆครับไปเป็นแนวทางเด้อครับ
วันนี้ก็งวดนี้ก็จังที่ละ
FC นะครับแฟนช่องแฟนเพจ
ที่ก็มาทุกงวดด้วยกัน มาทุกงวดด้วยกัน
ตัววงกลมให้เนี่ยปูมักเป็นทีหนึ่งเลยบ่
มา <laughs> กาไปกาคือว่ามันจะมา
เอียงแล้วนะครับเลขเอียงแล้วครับขอ
เอกลักษณ์เอกลักษ
เอกลักษณ์ของเราเลขเก้า
ณ์เลขเก้า
เลขเก้าบ่
เลขเก้าอืมเลขเก้า
โอ้ยา FC เพิ่นว่าสิเข้าใจว่าเป็นเลขหนึ่งม้วนจังซั่นนะ
เป็น
อ๋อ
เก้า
เลขเก้าเราจะเขียนแบบนี้
อันหนึ่ง
โอ
หนึ่งไอ้หนึ่งอันหนึ่งหนึ่งไทยเอาเดี๋ยวนี้เอา
้ หนึ่งไทยโอ้
หนึ่งไทย
อาราบิกเบิดแล้วเลยเก้าอาราบิกนั่นละ
เก้าอาราบิกโอ้ยา
ครับ
FC เพิ่นงงยาพี่เพิ่นสงสัย
เลขเก้าก็เลขหกมันตัวเดียวกันเนี่ยของสลากก็บอกเขา เรื่อยอยู่เลย
อันนี้ของแท้เนี่ยเลขเก้าเราเนี่ยของแท้
อวยหัวขึ้นอวยหัวลง
ของแท้
ถ้าเก้าแบบอื่นบ่แม่นของเรา
โอ้อันนี้คือเอกลักษณ์
<laughs> เก้าแบบนี้
นี่คือเอกลักษณ์นะครับผมนะครับ
เก่าเก่าสมัยโบราณกัน
เอกลักษณ์
ก็สมัยโบราณ
เก้าอันนี้อวยหัวขึ้นกับ เป็นเก้าอวยหัวลงกับเป็นเลขหกนะ
ครับ
ครับปู่สบายดีป่ะครับช่วงนี้
เออสบายดีอยู่
ครับสบายดีแข็งแรงคือเก่าเนาะ
เออ
ครับงวดวันนึงก็พ่อได้ใส่ได้ยังอยู่หรอวะ
เออดีดีโชคดีไปเด้อ
ครับ
เอาตัว มักตัวเดียวแข็งๆโคโลนะปู
วัน
นี่มักบ่
ฮะเอาตัวนี้ตัว
ตัวนี้นะเอาตัวนี้หาเข้านี่นะเอา
หาก้อเนี่ย
59
เออหา
เอา
มา
เข้าเออ
เอาบริษัทเขียนตัวนี้
59
ตัวนี้เลย
เออ
โอ้ตัวใหญ่เลยเอา
เอา
นี่
นี่บาทนี้
ครับ
59ครับพี่น้อง
เขียน
59
บ่ถนัดปานใดของมัน
ผม
นี่เด้อ59เด้อครับเด้อเน้นๆให้
มา จังบนจังล่างละนี่ตัวนี้ให้กันมาจังบนจังล่าง
หึ
59นี่บ่ปู
เออมันบ่เลขที่ตัวนี่
อ๋อ
อ๋อ
เลข
บ่มาบนก็มาล่าง
บ่มาบนกับมาล่าง
อยู่ในสูตรเนี่ยตามสูตร
เลขที่ตัวนี่
เลขสี่ตัวน่ะมันเป็นเลขของ
หมูที่ตัวนั้นเนี่ยกันหมู
นี่
อยู่ในสูตร
ให้ผู้นี้ไป
ครับ
นั่นก็บ่มาบนก็มาล่าง100%มาทุกงวดงวด
ครับ
มาทุกงวด 100%
ที่บ่ถือหายากอยู่
ครับผมบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะปูเนาะในสี่หลักนี่เนาะ
เออ ในที่ตัวนี่ต้อง เผลอมาสวงตัวไปแล้วบนล่างไปแล้ว
ครับผม
เผลอกับมาน้ำกันบางงวดกับมาน้ำกันเด้
ส่วนเลขวิ่งนะครับมี5กับ3ตัวที่ปูมักที่สุดนะครับตัวเด่นก็คือ59ครับ59ในวงกลมสีแดงนี่นะครับ
ตัวที่เป็นพิเศษเลยบ่ครับบ่าวอีสาน
ตัวเด่น แมนครับเพิ่นบอกว่าตัวนี้ครับ59
ครับผมนะครับ
คือ FC อาจจะถามมาบนหรือล่างนะครับอันนี้บอกว่า ให้คูณเลยครับ <laughs> คูณเลยนะครับ
คุณ ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลย
ครับครับ อย่าไปเด่นอันเดียวให้คูณน้ำนะครับ
นะครับผม ครับ ครับผมนะครับ
สนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับผม
เป็นแนวทางนะครับเด้อนะครับผม
ปูดอนดูงวดวันที่1 กรกฎาคม 64
นะครับงวดก้อนนี่ปู่ดอนดูเพิ่นก็ให้เขาเลยเนาะครับแม่นบ่ปู่ดอนดู
เขา
งวดก่อนนั้น
ครับงวดวันที่ 16ที่ผ่านมานี่ไหม
ก่อน แมน
ครับนี่ก็ถือว่าสถิติของปู่ดอนดูนี่ก็ถือว่าดีครับผมถ้าผู้ใดตามอยู่เด้อ
เดินดีอยู่
เดินดีอยู่นะครับผมนะครับ นะครับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมถ้าชอบนะครับผมก็นำไปจับนะครับผมนะครับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลหาจับจองไว้นะครับผมนะครับเด้อนะครับนี่นะครับผมนะครับให้ก่อนใครที่นี่ที่เดียวนะครับในทีมงานของเรานะครับผมนะครับ1 กรกฎาคม 2564 นะครับผมนะครับปู่ดอนดูวางมาแล้วนะครับผมเด่น 5 7 1 3นะครับสำหรับสายขยันนะครับสายวิ่งสายลูดเด้อนะครับผม5 กับ 3นะครับผมจับคู่นะครับผมจับคู่ 59 53 73 34 30 เน้นๆ จริงๆจังๆ59 73พี่น้องครับผมนะ FC สุภูทุกคนนะครับเด้อนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะครับสนับสนุนพวกเราโดยไม่ข้ามโฆษณานะครับผมนะครับ ไปเมืองโฆษณาให้แป๊บนึงครับผม
เดี๋ยวครับผม ครับสูตร4ตัวนะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะขึ้นให้อีกที่หนึ่งนะครับเนาะ สูตร4ตัวนะครับที่
ที่ตัวเดี๋ยว
24งวดไม่พลาดนะครับเดี๋ยว24งวดพลาดแค่1ครั้งนะครับเนาะ นะครับผมตัวเลข
ไปย้ายหน่อย
นะครับเป็นแนวทางของ ปูเด้อนะครับพี่น้องนะครับเอา นะครับถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับจดไว้ก่อนแคปไปก่อนนะครับ ในงวดวันที่1กรกฎาคม64นะครับ ปู่ดอนดูนะครับผม ครับปู่เพิ่นก็ให้แนวทางมานะครับ เด่นนะครับ 5 7 1 3นะครับ ครับจับคู่ให้นะครับ ครับวิ่งนะครับ วิ่ง5กับ3วิ่ง5กับ3เด้อพี่น้องวิ่ง5กับ3นะครับสองตัวปูจับให้นะครับเนาะ สองตัวปูจับให้มี59 53 73นะครับ แล้วก็43 30นะครับผม เน้นหนักก็คือ59เด้อครับพี่น้องนะครับเน้นหนักคือ59นะครับ59นะครับ ครับผม ฝากไปเด้อครับพี่น้องครับทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางครับเป็นสื่อกลางนะครับนำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับพี่น้องนะครับ เป็นแนวทางนะครับให้กับทุกท่านได้เอาไปรุ่นกับสลากกินแบ่งในงวดวันที่1กรกฎาคม64นี้นะครับ ปู่ดอนดูนะครับเด่น5 7 1 3วิ่ง5กับ3ครับจับคู่นะครับ59 53 73 34 30นะครับ เน้นหนักนะครับ59นะครับ ครับ7ไม้ครับงวดนี้ครับ7ยังไม้อีกอยู่นะครับ7ก็ยังมานะครับเนาะ นะครับ73นะครับ วงกลมอีกพร้อมนะครับผม73นะครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็นำไปลงทุนเลยนะครับเด้อนะครับผมแนวทางของปู่ดอนดูนะครับผมในงวด วันที่1กรกฎาคม64นะครับผม
1 2 3 4 5 5 9 5 3 7 3 3 4 3 0